มาครับคุณผู้ชมครับมาบันทึกการเทรดกันเลยนะครับนักลงทุนครับตัวนี้เป็น EA ที่เขาฝาก run นะไม่ใช่ EA ของผมนะครับเมื่อวานนี้ ตัว EA ทองเนี่ยมีการเข้าออเดอร์ไปนั่นแล้วก็เก็บกำไรไปบ้างนะครับเป็นการเข้าแบบ หลายคู่เลยแล้วก็สรุปรวมนะครับใช้ การหาส่วนต่างลักษณะคล้ายๆกับเป็นการเทรดแบบ arbitrage นะครับปิดกำไรมาเล็กน้อย123 เซน นะค่อนข้าง safe นะครับแล้วก็ถ้าเป็นพอร์ตของสกุลเงินเนี่ยจะมีติดลบเล็กน้อยประมาณ32ซึ่งยัง run อยู่ แล้วก็พอร์ตแรกติดลบ73ส่วนพอร์ตอื่นๆ MT5 อ่ะเริ่มมีออเดอร์แล้วนะครับตัวนี้ติดลบเล็กน้อย64 เซนตัวนี้ติดลบ300กว่าเซน มีอะไรเพิ่มเติมไหม อ่ะไม่มีแล้วนะครับรวมๆแล้วก็ยังทรงตัวนักทุนครับพอดีมันเป็นบัญชีเซนกำไรเนี่ยมันเลยไม่หวือหวามากมายค่อยๆเก็บตอดไปทีละเล็กทีละน้อยครั้งละ1เหรียญ2เหรียญ5เหรียญเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าผลสรุป3เดือนจะเป็นยังไงของ EA ที่เขาฝากผม run มาเนี่ยนะครับเป็นทีมงานของโค้ชบอลเขา ก็ ยังสรุปผลให้ไม่ได้ต้องรอดูประมาณ3เดือนแต่ EA ค่อนข้างที่จะเสถียรแล้วก็ใช้งานดีนะครับไม่จำเป็นต้องปรับแต่งอะไร ต่อมามาดูทางฝั่งของผมกันบ้างดีกว่านะเหมือนจะมีปัญหานะครับปัญหาแรกที่เจอเลยเมื่อวานนี้หลังจากที่เราไปปรับแก้วันเสาร์ที่ผ่านมาตัว EA grid แบบคำนวณจากค่าสถิติของผมเนี่ยมันยังไม่ยอมเข้าออเดอร์นะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าเงื่อนไขเนี่ยนะครับมันติดส่วนไหนบ้างเดี๋ยววันนี้จะลองปรับแก้ส่วนตัวที่ดีใจมากครับเข้าออเดอร์แล้วนะครับก็คือเป็น EA แบบ SMC ที่อัปเดตเวอร์ชันมาในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ว่ายังเป็นการเทรดที่โดน SL อยู่ครับเมื่อวานนี้มีการเข้าออเดอร์ไป3ออเดอร์นะครับโดน SL ไป2ไม้แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นความผิดพลาดของผมเองผมลืมเปลี่ยน ให้เขาเทรดแค่ไม้เดียวนะครับเขาก็เลยไปทำการเบิ้ลออเดอร์แบบ2ไม้ราคาต่างกันนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นการเทรดกรอบเล็กใน Time Frame M15 ส่วนถ้าราคาย่อตัวลงมาครับโดน SL แล้วก็มีการเทรดไม้ sell เพิ่มตอนกลางคืนนะครับราคาเนี่ยลงมาสวยเลยแต่ว่าดันเด้งกลับมาชนกันทุนก่อนก็เลยปิดกำไรแค่เล็กน้อยประมาณ6เหรียญแล้วก็เมื่อเช้านี้ครับมีการเข้าในส่วนของตัว position เพิ่มเติมในจังหวะที่เขาเนี่ยดีดขึ้นมาซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขครับเงื่อนไขคืออะไรคุณทำไม buy บนดอยเลยจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะ buy บนดอยหรอกครับแต่มันเป็นการ buy ที่หลุดจากกรอบถ้าเราลองสังเกตดูดีๆครับราคาเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบ sideway เขาไม่ควรจะเทรดในกรอบ sideway เวลาราคาหลุดปุ๊บเนี่ยเมื่อสัญญาณเข้าได้เขาเลยจัดการเข้าตามนะครับแล้วก็ SL นี่เป็นไปตามที่ผมตั้งใจไว้เหมือนกันเพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเราเจอปัญหา SL ตั้งแบบไกลมากกว้างมากๆเลยครับแต่ว่าพอปรับแก้อะไรเรียบร้อยเนี่ยตัว SL กับอัตราส่วนของตัว TP มันก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นแต่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวคงจะต้องไป ปรับแก้อาจจะต้องให้ SL เนี่ยขยายมากกว่าเดิมหน่อยนิดนึงเพราะรู้สึกว่ามันใกล้เกินไปพอมันใกล้เกินไปปุ๊บเนี่ยนะครับเวลาอยู่ในกรอบ sideway เรามีโอกาสที่จะโดน SL ได้สูงมากๆเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ผมมีการปรับเพิ่มเติมด้วยปกติแล้ว EA ตัวนี้เขาจะเทรดแค่ช่วงตลาดยุโรปถึงตลาดอเมริกาแต่ผมก็ลองปิดตัวเงื่อนไขนะปิดเงื่อนไขเวลาคือคุณไม่ต้องทำงานเป็นกะหรอกครับคุณทำงานทั้งวันเลย24ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมจะรอดูผลว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างสรุปแล้วเมื่อคืนนี้เนี่ยเรายังอย่าเรียกว่าเราต้องเรียกว่าผมยังไม่ประสบความสำเร็จนะกับตัวนี้แต่ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยครับแม้ว่าเขาจะโดน SL เพราะทุกอย่างเริ่มเป็นไปตามที่ผมมองเอาไว้คือมันมีการกำหนดกรอบ TPSL ชัดเจนมีการกำหนดกรอบอัตราส่วนสามารถตั้งการทุนการกำไรได้เป็นไปตามเงื่อนไขทั้งหมดแล้วเหลือแค่ปรับแต่ง modify นิดนึงว่า ทำยังไงให้มันมีโอกาสในการทำกำไรได้สูงมากกว่าขาดทุนบ้างเดี๋ยวต้องลองติดตามในระยะยาวครับนักลงทุนขาดทุน1ไม้ได้ไม่เป็นไรขาดทุน2ไม้ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าวินไม้หนึ่งเมื่อไหร่แล้วก็คืนทุนหมดนะตัวนี้เป็นไปตามอัตราส่วนครับแล้วนี่ก็คือการสรุปนะครับบันทึกการเทรดของผมทั้งหมดเลยครับนักลงทุนเดี๋ยวไว้ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร พรุ่งนี้เช้ากลับมาติดตามแล้วคืนนี้อย่าลืมนะครับเรามีเทรดด้วยกันตอนช่วงเวลา 19 นาฬิกาครับสำหรับวันนี้นั้นเดี๋ยวผมขอดูคำถามนิดนึงเผื่อมีใครมีคำถามเพิ่มเติมพี่เด็กน้อยขอบคุณสำหรับการแชร์ครับ สวัสดีครับทุกท่านอ้าวไม่น่าจะมีใครมีคำถามนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราคงจะต้องแยกย้ายกันก่อนครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับนักลงทุนผมเพิ่ง ได้รับการแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่ XM มานะว่ามีพี่นักลงทุนบางคนเทรด ภายใต้ partner code ของผมแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้รับ rebate เงินคืนนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร นักลงทุนลองทำตามคลิปวิดีโอนี้ใหม่นะครับโดยใช้บัญชีเทรดใหม่ก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยโอนเงินภายในเข้าไปเทรดที่พอร์ตใหม่นะบางทีมันอาจจะเกิดจากการติด bug หรือบางทีอาจจะใส่โค้ดเนี่ยผิดก็เป็นได้เหมือนกันเดี๋ยวถ้าบัญชีใหม่ขึ้นมาครับมันจะได้มี rebate เงินคืนส่วนเงินคืนนั้นจะเข้าในทุกๆวันก่อนเที่ยง รู้สึกว่าวันนี้น่าจะเข้าไวครับประมาณ 8 โมง 9 โมงเงินก็น่าจะเข้ามา wallet ของนักลงทุนแล้วล่ะอย่าลืมถอนไปใช้นะครับสวัสดีครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะทุกคน
สอบถามเลยนะทุกท่านนะ ใครที่